เกอรี่ครับเปิดร้านเบเกอรี่
ส่งเยอะเลย
จะขายเบเกอรี่ใช่ไหม
หนูไม่อยากทำหนูว่าจะเปิดร้านเบเกอรี่แล้วก็ทำโปรแกรมไปเล่นด้วย
อ่ะโอเคเอาละนะครับเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันนะครับ อ่ะภาพที่แล้วนะครับ เราก็ปิดท้ายด้วยเรื่องของการถ่ายโอนความร้อนนะครับในแบบต่างๆนะครับจะมีทั้งหมดกี่แบบนะครับจำได้ไหม
สาม
สามแบบนะก็คืออันที่หนึ่ง คือ
ไป
เป็นแบบอะไรครับการ
การ
นำความร้อน
การคลายความร้อน
นะครับอันที่สองก็
การ
การผ่า
คือ การ
ผ่า
พาความร้อนนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือการแผ่รังสี
การแผ่รังสี
การนำความร้อน นะครับการพา
ความร้อน
ความร้อน แล้วก็การ
แผ่
แผ่รังสี อ่าคราวนี้นะครับทั้งสามตัวนี้มีแตกต่างกันยังไงสองตัวนี้นะครับ
การนำความใช้
การนำความร้อนกับการพาความร้อนเนี่ย
ตัวกลาง
มันเป็นไงครับ
ใช้ตัวกลาง
ต้องใช้ตัวกลาง
เนี่ยมีตัวกลาง
การ
แต่คนละสถานะ
นะครับ แต่การแผ่รังสีนี่ไม่ต้องใช้ตัวกลาง ไม่ต้องมีตัวกลาง
แผ่ไปจาก
นะครับ
แชร์ไปตรงไหนก็ได้
อ่า ถูกต้องนะครับคราวนี้การนำกับการพาในเมื่อมันเป็นตัวกลางเหมือนกันแล้วมันแตกต่างกันยังไงครับ
มันแตกต่างกันที่
ของแข็งกับ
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 อ่าการนำความร้อนเนี่ยก็คือตัวกลาง
ข้างบนเป็นของเหลวแก๊ส
จะเป็นอะไรครับ ของ
เหลวกับแก๊ส
แข็งการนำความร้อน
อ๋อ
ใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นนะครับให้เราเอามือ
โอ้
นะจับเหล็กแล้วก็ไป
จี้ไฟ
จี้กับไฟนะครับสักพักหนึ่งเราก็เป็นไงครับมันก็ซุเลยใช่ไหม
ไฟมันจะรู้เรื่องครับ
จี้กับปลั๊กไฟก็ได้
ใช่ไหมเพราะว่าอะไรมันร้อนใช่ไหม
ถ้าจี้กับปลั๊กไฟรู้เรื่องเลยเยี่ยม
ก็ตาย
อ่านะครับมันก็จะมีการนำความร้อนผ่านเหล็กแล้วก็มาสู่มือเราอันนี้คือเขาเรียกว่าการนำความร้อนนะครับถามว่าตัวกลางที่เป็นเหล็กเนี่ยมีการเคลื่อนที่ไปด้วยไหมครับ เคลื่อนที่เหรอ
ไม่
เหล็กเคลื่อนที่อ่ะอันนี้คือไฟเราไปจี้อย่างเงี้ยนะครับเหล็กไม่ได้เคลื่อนที่เนาะแต่แต่ว่าความร้อนเนี่ยนะครับมันผ่าน
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อที่
ถ่ายโอนมาเรื่อยๆมาที่คุยยศทดลองที่คุยศถ่าย
ตัวกลาง นะครับถ่ายโอนมาสู่มือเรา ใช่ไหมครับเนาะ ส่วนการพาความร้อนนะครับ
แม่
ก็จะมีตัวกลางที่เป็น ของเหลวแล้วก็เป็นแก๊สใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเนาะที่เราต้มน้ำใช่ไหมครับอ่าอันนี้คือจุดไฟ นะครับ
มันจะจากข้างล่างมาข้างบน
อ่ากรณีนี้นะครับไฟจะมีการนำความร้อนผ่านโลหะที่มันเป็นภาชนะหม้อ ใช่ไหมครับเนาะ
แล้วก็ยกมาข้างล่าง
แล้วความร้อนที่มันจะแผ่ขึ้นมาด้านบนเนี่ยนะครับนะมันจะถึงมาด้านบนเนี่ยนะครับก็จะโดยวิธี
น้
เออข้างล่าง
การ พาความร้อนคือน้ำเนี่ยนะครับมันจะพาความร้อนไปด้วยตัวกลางจะเคลื่อนที่ไปด้วย สังเกตไหมครับว่า
เหนือ
บางทีเราจะเห็นน้ำเนี่ยนะครับคล้ายๆมันน้ำวนขึ้นมาใช่ไหมครับ
ำมันมีไออยู่ข้างล่าง
อ่ามันวนขึ้นมาวนขึ้นมาเพราะฉะนั้น น้ำเนี่ยนะครับซึ่งเป็นตัวกลางเนี่ยมันจะพาความร้อนไปด้วย พาไปพร้อมกับของเหลวพาไปพร้อมกับตัวกลางโอเคไหมครับเนาะ
เราไม่ได้ว่าข้างบนลงข้างล่าง
อ่าเสร็จแล้วนะครับพอมีการถ่ายโอนความร้อนมันก็จะตกลงมาข้างล่างเพราะฉะนั้น การพาความร้อนก็จะมีลักษณะที่ตัวกลางพาความร้อนไปแล้วหมุนวนกลับมาเป็นลักษณะนี้
แล้วก็เป็นฟอง
ใช่ไหมครับ
แล้วก็เดือด
จนเดือดแล้วก็ค่อยเป็นอันนี้นะครับ
แต่
เหย
นะเป็นแก๊สนะครับเนาะเพราะฉะนั้นจำไว้เลยการพาความร้อนเนี่ย
ไม่บอก
ตัวกลางก็คือของเหลวแล้วก็แก๊ส ซึ่งตัวกลางนั้นมันจะพาความร้อนไปด้วยคำว่าพานี่คือพาไปด้วยกันเลย โอเคไหมครับแต่การนำความร้อนนี่พาไปด้วยกันไหม
ติดก็ได้เลย ไม่
ไม่ของแข็งหรือเป็นโลหะเนี่ยนะครับมันก็อยู่กับที่แหละแต่ว่าความร้อนเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปใช่ไหมครับเนาะสุดท้ายก็คือการแผ่รังสี
เพื่อนผิด สีแดง
นะครับการแผ่รังสีคือไม่ต้องอาศัยตัวกลางเลยมันจะอยู่ในรูปของคลื่นแม่เหล็ก นะครับคลื่นแม่เหล็กนะครับเช่นนะครับความร้อนที่มาจากดวงอาทิตย์เนี่ยมาถึงโลกเราเนี่ยผ่านชั้น ผ่านห้วงอวกาศใช่ไหมครับเนาะแล้วก็ผ่านมาถึงบรรยากาศของเราผ่านมาถึงโลกเรานะครับก็โดยการแผ่รังสีนั่นเองก็จะอยู่ในรูปของคลื่นแม่เหล็กนั่นเองนะครับเนาะอันนี้ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ ถ่ายโอนความร้อนนะครับทั้งสามแบบ นะครับอ่ะถึงตรงนี้มีใครสงสัยไหมครับมีไหมเอ่ย การถ่ายโอนความร้อน นะครับ อ่ะถ้าไม่มีใครสงสัยนะครับเราเคย เราสังเกตไหมว่า ถ้าอยู่ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะครับ ถ้าให้เราเลือกใส่เสื้อผ้าเนี่ยนะครับเราจะเลือกใส่เสื้อผ้าสีอะไรดี
สีฟ้า
สีฟ้าฟ้าสีขาว
สีฟ้าสีขาว ทำไมไม่ใส่สี
สีอ่อนครับไม่เข้มครับ
เออ หน้าร้อนเนี่ยเรามักจะ
สีมืดมืดสีแจ่มแจ่ม
ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนใช่ไหมครับเนาะ
แจ่มใส
ใส่สีมืดแล้วมันดูหายใจไม่ออก
สบาย
เออถ้าเกิดว่าใส่สีเข้มใส่สีมืดมันจะเป็นยังไง
ร้อนครับ
มัน
มันจะ
ร้อน
เราจะคิด
ดูดแดด
เออ
ว่ามันมืด
นะครับ
มันจะรู้สึกว่า
มันจะดึงแดด
ร้อนเหงื่อออกมากกว่าปกติ
หายใจไม่ออก
ชอบใส่สีแดง
อึดอัดใช่ไหมเออ
อ๋อเหรอกูใส่สีแดง
ร้อนอึดอัด
ผมชอบใส่สีแดงครับหน้าร้อน
อ่า
ผมไม่ใส่
นะครับ
ไม่ชอบมันคืออะไร
ส่วนเสื้อผ้าสีฟ้าสีขาวเงี้ยนะครับ
ไม่
เออใส่แล้วรู้สึกว่า มันก็
ดี สีอะไรครับ
สบายหน่อย นะครับหน้าร้อนยังไงก็ร้อนแหละใช่ไหมนะครับแต่เราก็พยายามจะเลือกใส่สีฟ้าใส่สีขาว
ให้สบายตา
นะครับหนึ่งสบายตาด้วยสองก็คือเราจะรู้สึกว่าไม่ค่อย
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ใช่ไหมครับเนาะแต่ถ้าเราใส่เสื้อดำเมื่อไหร่เนี่ยโห
แสงสีดำมันจะดูดแสงแดด
ตู้อบชัด
ตู้อบชัดๆเลยนะครับนะซาวน่าเคลื่อนที่ชัดเลย
โดยเฉพาะไปโอ้โหผมชอบใส่สีแดง
นะ ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรครับ
มันดูแดด
เพราะมันดูดความร้อน
อ่ามันดูดใช่ไหมมันดูดกลืนรังสีดูดกลืนความร้อน
โอ้หัวเขาเลย
เพราะ ไอ้สีเข้มๆสีดำอย่างเงี้ยนะครับมันดูดกลืนความร้อนได้ดี
สุภาพรับสีแดงเหรอ
อ่า
โอ้เสื้อดำ
สีแดงนะครับสีแดงก็เป็นลักษณะไหนถ้าแดงเข้มๆก็ดูดกลืนได้ดีนะครับแต่ถ้าเป็นแดงสว่างๆก็จะลดลงใช่ไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นถามว่าการดูดกลืนความร้อนได้ดีเนี่ยนะครับ
กับสีส้ม
เราเอาไปใช้ประโยชน์อะไรยังไงได้บ้างหนึ่งก็คือเสื้อผ้าที่เราเลือกใส่นี่แหละ
อ๋อแต่ตอนนั้นแล้ว
นะในชีวิตประจำวันของเรา นะครับไว้ใส่ตอนหน้าหนาวใช่ไหมนะครับใส่ตอนหน้าหนาวก็รู้สึกว่าเออนี่แหละมันครับ
หนูขอถามเลยว่าทำไมมันทำไมมันถึงดูดคะ
อ่าก็คือ สีเนี่ยนะครับมันมีผลต่อการดูดกลืนรังสีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ นะครับ
เป็นเฉพาะสีดำกับสีเข้มเหรอคะ
สีดำสีเข้ม
สีม่วง
นะครับอ่า
สีทุกสีที่เข้ม
อะไรนะครับ
หรือเปล่า
สีเนี่ยมันจะมีพลังงานของมันนะครับเราสังเกตไหมอ่ะเอาง่ายๆเนี่ยครับสังเกตไหม คำว่าไอ้ที่ว่าสีเนี่ยนะครับมันมีผลต่อการดูดกลืนพลังงานยังไงนะครับเราสังเกตไหมว่า อย่างเปลวไฟเนี่ยนะเราจุดเทียนเนี่ย จุดเทียนเนี่ยเปลวเทียนเนี่ยถามว่ามีสีอะไรครับเปลวเทียน
ตัวแดงข้างล่าง
สี
แดง
ส้ม
สีน้ำเงิน
สีส้ม
เออเห็นไหม
น้ำเงิน
นักเรียนมองสังเกตได้หลายสีเลยใช่ไหมครับถามว่าตรงไหนล่ะที่มันเป็นสีม่วงสีส้มสีแดง
ข้างล่าง
ตรง
ข้างล่าง
กลางค่ะ
มันจะเป็น layer เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ
ตรงกลางเออเป็นชั้นเป็นชั้น
ตรงกลางสีแดงๆ
ตรงกลางสีแดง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 ออกส้มๆ ตรงปลายนี่เป็นสีอะไรครับ
เหลือง
สีอ่าแล้วก็ค่อยมาเป็นเหลืองตรงกลางใช่ไหมครับถัดออกไปเป็นสีเหลือง
ถ้าเป็นไฟแก๊ส
แล้วก็ด้านปลายด้านบนก็คือเป็นสี
เตาแก๊สก็จะเป็นสีเหลือง
ไป
สีน้ำเงินหรือสีออกม่วงๆฟ้าๆใช่ไหมครับถามว่าตรงไหนที่มันมีความร้อนมากที่สุด
แต่ว่าน่าจะเป็นสีแดง
ตรงกลาง ตรงกลางค่ะ
ตามสีแดงครับ ตรงไป
ตรงปลายครับตรงปลายสีม่วง
อ๋อ
เห็นไหม
กัมมันตรังสีหรือเปล่า
อ่ามันมีการแผ่รังสีในรูปของอะไรครับรูปของ
เตาแก๊สมันจะเป็นต้นน้ำเงิน
คลื่น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวนี้นะครับเราเรียนสูงขึ้นไปเนี่ยนะครับพวกสีต่างๆมันจะมีพลังงานเฉพาะตัวของมัน นะครับสีม่วงเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามันมี มีความถี่สูงพอมีความถี่สูงก็จะมีพลังงานสูงมีความร้อนสูงนั่นเอง
ร้อน
นะครับแต่ถ้าว่าสีแดงนะครับก็จะมีความถี่ต่ำนะครับ เนาะ พวกสีนี่มันจะเกี่ยวข้องกับพลังงาน นะครับเกี่ยวข้องกับพลังงานในรูปของ พลังงานคลื่นแม่เหล็กนะครับ อ่าโอเคนะครับคราวนี้ถามว่านอกจากที่เราเลือก ใส่เสื้อผ้าแล้วนะครับเราไปใช้ประโยชน์อะไรยังไงได้บ้าง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น
ในชีวิตประจำวัน
อ่าในชีวิตประจำวันของเรานะครับถ้าว่าเราจะสร้างเครื่องทำน้ำร้อนจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับเราก็อาจจะทำในลักษณะที่มันเป็นท่อโลหะ วนไปวนมา
อ๋อมี
นะครับ
มีท่อลวดแสดงร้อน
อ่าเป็นท่อ ใช่ไหมครับ แล้วก็ท่อตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะต้องทาสีอะไรครับ ทาสีดำนะครับ ทาสีดำ
จะได้ให้ล้อ
อ่า เพื่ออะไรครับ เพื่อดูดกลืนความร้อนให้มันดียิ่งขึ้น
ว่าพลังงานแสงอาทิตย์เป็นสีดำ
นะพลังงานแสงอาทิตย์เป็นสีดำ
อ๋อเดี๋ยวผมจะกลับไปบ้านแล้วแกะเครื่องน้ำมันแล้วทาสีดำ
พลังงานแสงอาทิตย์อย่างที่บอกก็คือเป็นคลื่นแม่เหล็กใช่ไหมครับ คราวนี้พอคลื่นแม่เหล็กมากระทบกับ
เวลาทาก็ทา มันจะร้อน
วัตถุสีดำนะครับ มันก็จะสามารถที่จะดูดกลืนความร้อนได้ดี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีถังอยู่สองใบลักษณะเดียวกัน
ก็มัน ทาสีที่ว่า
นะ แล้วเป็นท่ออลูมิเนียม
เลย
อันนึง
มันจะร้อน
มีความวาว อีกอันนึงเป็นสีดำ นะครับ อันไหนดูดกลืนได้ดีกว่ากัน
ถ้าทำเป็นทองแดงสีดำครับ
อ่า สีดำนะครับ เนาะ
ถ้าแผงโซลาร์เซลล์ก็สีดำออกอ่อนๆนิดนึง
อันนี้ก็ อ่าจะสังเกตว่าแผงโซลาร์เซลล์เห็นไหมครับ เนาะเขาทำไมต้องเคลือบสีดำเพราะอะไรครับ
ทำให้
ให้มันดูดซึมความร้อน
ดูดกลืนความร้อน ดูดกลืนรังสีได้ดีนั่นเองนะครับ
ครับ
นะ
ในสีผิวเรา
ครับ แล้วทำไมทาสีแล้วทำไมความร้อน
เวลาทาสีความร้อนมัน
ไม่สี
มันจะดูดเข้าไปเหรอครับมัน
ยังไงนะครับ ทาสีอาจารย์ไม่เหรอ
เหล็กอะครับ ไม่ครับหมายถึงเหล็กครับเวลาทากับไม่ทา
ทากับไม่ทา หมายถึงว่ายังไงนะ
ถ้าผมว่าถ้าทามัน
อันนี้สีดำ อันนี้คือสีดำ
ครับ
ใช่ไหมครับ แต่อันนี้คือไม่ทา
ครับ
แล้วคราวนี้ในความหมายของกระเป๋านี่คือ ยังไงนะครับ
ผมว่าถ้าทามันจะไม่บังเวลามันเข้าไปแล้วมันจะดูด
อ่าโอเค อ่า เพื่อนบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราทาก็เหมือนกับว่ามันมีวัสดุไป
เอาอย่างหามือ อืม
ห่อหุ้ม
ห่อหุ้มมัน นะครับ แต่อย่าลืมว่าการดูดกลืนรังสีเนี่ยหมายความว่าอะไร ถ้าเกิดว่าเราทาสีดำเสร็จปุ๊บเนี่ย
ดูดกลืนเข้าไป
ความร้อนจะเข้ามาสะสมตรงนี้เยอะ
ซึมในสี
นะครับ พอสะสมตรงนี้เยอะมันก็มีการนำความร้อนถ่ายโอนความร้อนไปยัง
ชาร์จเข้าไป
โลหะ แล้วก็ผ่านไปยังน้ำได้ดี นะครับ ถามว่าที่ การทาสีเนี่ยครับมีผลไหม มันก็มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทาสีเนี่ยเราจะทาให้มันหนาเกินความจำเป็นไหม
ไม่
ไม่ครับ
ไม่
ทาบาง
นะครับ เราก็จะทาบางๆเพื่อแค่ให้มันมีการดูดกลืนรังสีได้ดีเองแค่นั้นเอง
เอาสีแดงหมดเลย
นะครับเนาะหรืออาจจะพ่นเอา
ถ้ายัดลงก็เลยให้เอาเป็นสีแดง
นะครับ
อืม
เดี๋ยวมันก็มันหอด
อ่ะโอเคตรงนี้พอเข้าใจยังครับ
แม้ไม่อยากได้
นะพอเข้าใจแล้วนะอ่ะคราวนี้
ไม่อยากรถมันยังเป็นสีดำหรอเดี๋ยวมัน
ที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับพลังงานความร้อนเนี่ยนะครับมาทบทวนก่อนที่จะสอบนะครับ เดี๋ยวเราสอบประมาณสิบข้อเนาะ นะครับ เอ่อ เรื่องของการวัดค่าพลังงานความร้อนเนี่ยนะครับ เราใช้อุปกรณ์อะไรในการวัดนะ
คือเทอร์โมมิเตอร์ครับ
อ่าเทอร์โมมิเตอร์
เด้อ ปลอด
ใช่ไหมครับเทอร์โมมิเตอร์คราวนี้ในเทอร์โมมิเตอร์ก็คือ
ปลอด
สารที่ใส่อยู่ในอุปกรณ์ตัวนั้น มันก็จะเป็นอะไรครับ เป็น
ปลอด
ประหลอด
เหมือนตะ ควร
อ่านะครับประหลอดจะมีสีเงิน
จะวิ่ง
แดง
เงินนะครับในนี้จะมีประหลอดนะครับ
หลอดสีแดง
เอาว่า พอ เจอความร้อน
แดงคือ
นะครับ เจอความร้อนมันก็จะเป็นไงครับ
วิ่ง
มันก็วิ่งขึ้นถามว่าทำไมมันถึงวิ่งขึ้นเพราะอะไร
เพราะว่าเหมือน
แสดงว่า
ลมมันหนักเหรอครับ
เออแสดงว่าความร้อนที่มันเข้าไปเนี่ยนะครับ มันทำให้ สารหรือวัตถุนี่มันเป็นยังไงครับ มีการ ขยายตัว
บวกเอา
ใช่ไหมพอได้รับความร้อนเนี่ยมันมีการขยายตัวมันก็เลยเป็นไงครับ
วิ่ง
วิ่งขึ้น พอมันขยายตัวใช่ไหมครับถูกไหม ตรงนี้งงไหมครับ ไม่งงนะนะครับมีการขยายตัวมันก็ทำให้วิ่งขึ้นถามว่าแล้วมันทำไมถึงขยายตัวล่ะ
มันเจอความร้อน
มันเจอความร้อน
นะ อย่างที่ครู
ที่มาก
อธิบายให้ฟังนะครับเรื่องของอนุภาคของวัตถุ ใช่ไหมครับเนาะ
เจอความร้อนจะขยายเจอ
มีตัวที่มันเจอของเหลว
เออพอเจอความร้อนมันเป็นไงครับ
ความเย็นก็จะ ขยาย
อนุภาคมัน
ขยาย
ขยายหรือมันกระจายตัวใช่ไหม
กระจาย
อ่าแรงยึดเหนี่ยวตรงเนี้ยนะครับถ้าเป็นของแข็งเนี่ยแรงยึดเหนี่ยวจะมากเลยใช่ไหมครับแต่พอเจอความร้อนเสร็จปุ๊บมันก็เหมือนยังไงครับ
กระจาย
เริ่ม แรงยึดเหนี่ยวก็จะเริ่มลดลงมันก็ทำให้อนุภาคเนี่ยกระจายตัว
เหมือนที่เผาไฟเยอะๆมันก็ละลาย
ใช่เท้าอ่ะนะยาง
อ่านะครับเนาะคราวนี้นะครับของแข็ง
ยาง
ของเหลว แล้วก็แก๊ส ถ้าเกิดว่าได้รับความร้อนเท่ากันอะไรที่มันจะกระจายตัวได้ดีกว่ากันครับ อะไรกระจายตัวได้ดีกว่ากัน อนุภาคกระจายตัวได้ดีกว่ากัน ของแข็งนี่อยู่ชิดติดกันใช่ไหมครับของเหลวก็อยู่กันหลวมๆหน่อย
แก๊สครับ
นะครับ
แก๊สคืออยู่ห่าง
อ่าของแก๊สเนี่ยโอ้ห่างกันเลยนะครับแต่พอรับความร้อนเท่ากันเนี่ยนะครับอะไรที่มันกระจายตัวได้ดีกว่ากัน
แก๊ส ของแข็ง ของแข็ง
กระจายตัวได้ดีกว่ากัน
ของแข็ง
ของเหลวหรือเปล่า
กระจายตัว
กระจายตัวการที่มันสามารถที่กระจายตัวได้ก็เพราะอะไรครับเพราะว่าแรงยึดเหนี่ยวมันถูกทำลายได้ง่าย ถามว่าอะไรที่มันถูกทำลาย
ของเหลว
อ๋อแก๊ส
ได้ง่าย แก๊สสิครับใช่ไหมเพราะว่ามันอยู่ห่างๆกันอยู่ละใช่ไหมครับถูกไหมมันอยู่ห่างกันแรงยึดเหนี่ยวมันน้อยมาก
เพราะมันมีน้อยเดียว ใช่ รู้สึกอะ
ใช่ไหมครับพอได้รับความร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับแรงยึดเหนี่ยวมันก็หลุดมันก็กระจายตัวได้ง่าย
ขยาย
ใช่ไหมครับ
เพราะในประหลอดก็มีแก๊สนี่ครับ
อะไรนะครับประหลอดมันก็เป็นของเหลว
ในประหลอด อ๋อ
ประหลอดมันก็เป็นของเหลวแต่ว่ามันกระจายตัวแต่ถ้าวัวเราออกแก๊ส ใช้แก๊สสินะ
จะวัดยาก
มันยังมองไม่เห็น
โอ้พอเจอความร้อนเสร็จปุ๊บมันก็วิ่งทะลุประหลอดเลย ใช่ไหมครับ
เร็ว
แข็งเปี้ยเลย
ใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะว่า
แต่ว่า
มันขยายตัวได้เร็วเร็วมากๆนะครับคิดง่ายๆตอนที่เราทำโคมลอย ใช่ไหมพอเจอความร้อนเสร็จปุ๊บเป็นไงครับทำไมพองออกพองออกแล้วเพราะอะไรแก๊สมันขยายตัวใช่ไหมครับถูกไหมขยายตัวแล้วก็
ลอย แล้วเมื่อกี้แต่แค่นั้น
เออ
มันก็ไม่ลอย
ถูกต้องนะครับ
โคมจม
อ่ะตรงนี้พอเข้าใจนะครับ
ว่าโฟมยม
อะไรนะครับ
โฟมยม
โคมจม
คืออะไร
โฟมยม
โคมไม่ลอยโคมจม
โฟมมันจม
โคมจม
โฟมอ่ะ
โฟมมันจม
นะครับ
เออโคมลอยที่เราทำยังไม่ได้ลอยเลย
เด็กนะ เออเนี่ยวันนี้เนี่ยเรารู้เลย
อ๋อขึ้นเยอะ นี่ผมไม่อ่านนะที่ถ้าตอนนี้มันขาด
อ่ะคราวนี้นะครับ พูดถึงเรื่องของความร้อนไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของ เกี่ยวกับฉนวนการความร้อนกันบ้าง นะครับอย่างที่บอกก็คือพวกโลหะเนี่ยนำความร้อนได้ดีมากๆเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าเราต้องการที่จะรักษาอุณหภูมิ
ความร้อน ได้ ครับ
โฟม
อย่างเช่น
โฟม
ตัวแคลอริมิเตอร์ที่ครูเอามาให้ดูอ่ะ
ครับ
อันนั้นเขาเรียกว่าแคลอริมิเตอร์ ที่มี แก้วพลาสติกอยู่ข้างใน
ก็โฟมครอบ
แล้วก็มีโฟมห่อหุ้มอยู่ข้างนอกถามว่าโฟมที่ทำหน้าที่เป็นอะไรครับ
เก็บฉนวนความร้อน
ความเย็น
อ่าเก็บ
เก็บความร้อนความเย็น
รักษาอุณหภูมิ ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นความร้อนหรือความเย็นก็แล้วแต่โฟมจะทำหน้าที่รักษาอุณหภูมิไม่ให้มันถ่ายโอนไปได้
คงที่
มันซึมลงไม่ได้
ดี
ทำให้มันคงที่
นะครับอ่าให้อุณหภูมิเนี่ยมันคงที่มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นโฟมก็ถือว่าเป็นฉนวนความร้อนนั่นเอง นะครับ
มันไม่เป็นฉนวน
หรืออย่างเช่น แก้วเยติใครมีแก้วเยติบ้าง
สุญญากาศครับ
เออแก้วเยติมีกันเกือบทุกคนเลยนะครับถามว่าแก้วนั้นน่ะนะครับทำมาจากอะไร
อยากโลค่ะ
เลข
เหล็ก
เหล็ก
โลหะ
ทำมาจากเหล็กทำมาจากโลหะ
เอาวงเล็บ
ถามว่าโลหะนั้นหนาไหม
ไม่
ไม่ไม่ค่อย
บาง
ไม่ค่อยหนา
หนา
บางๆเพราะรู้ได้ไงว่าบางเราเคาะมันเป็นไงครับ
ใช่ เก่งเก่งเก่ง
ได้
เออเก่งๆนะครับแต่รู้ไหมครับว่าในแก้วเยติเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะเป็นอย่างไร
เก่ง
ช่อง
มันทำด้วยโลหะกี่ชั้นครับ
สองชั้นสอง
สอง
สองชั้น นะครับทำด้วยโลหะสองชั้น
ในเดียวที่เก็บน้ำกับ
แล้วข้างในเนี่ยมันเป็นอะไรรู้ไหมครับ
สุญญากาศครับ
นะ
มี
ไม่ใช่โฟมนะครับแต่ว่ามันดูดอากาศออกให้อยู่ในรูปของสูญญากาศ ถ้าเกิดมันเป็นสูญญากาศเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็เป็นฉนวนอย่างหนึ่ง นะครับความร้อนไม่สามารถที่จะถ่ายโอน ได้หรือถ่ายโอนได้แต่ว่าน้อยมาก
น้อย
เพราะฉะนั้นสุญญากาศทำหน้าที่เป็น
เราบอกน้ำเย็น
ฉนวน นะครับทำเป็นฉนวนความร้อนนะครับ หลายๆอย่างนะครับทำหน้าที่เป็นฉนวนความร้อนได้ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ พวกโฟมใช่ไหมครับ
สำลี
ไม้ พลาสติกนะครับ
ไม้
ไฟเบอร์รู้จักไฟเบอร์ไหม
อยาก
เออนะครับไฟเบอร์ นะครับพวกนี้ก็คือถือว่าเป็นฉนวนความร้อน
ไฟเบอร์ที่จะ
นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้แหละนะครับเนาะ
ไฟเบอร์ ที่จะเป็นไฟเบอร์เออ
อ่ะถึงตรงนี้มีใคร สงสัยอะไรไหมครับ
ไม่
และเรื่องของการดูดความร้อนและคายความร้อนนี่เราพอเข้าใจไหมเนี่ยดูดความร้อนกับคายความร้อน
แต่ไอ้ของโฟมจะทำใหญ่ เพราะสงสัยว่ามี
อ๋ออันน้องของเขาไปแจกแจกจริงเลย
การที่ดูดความร้อนเนี่ยหมายถึงอะไรครับ
อยู่ตีจริง
ยกตัวอย่างการดูดความร้อนสิกรณีไหนบ้างที่มันดูดความร้อน
ได้ได้ไหม
เช่น
ความร้อน
หายเหล็ก
หรอ
ถามว่าเอ่อ
แท็กเกอร์เฟล สีดำ
เราทำน้ำแข็งเนี่ย ทำน้ำแข็งทำมาจากอะไรครับทำมาจากน้ำ
น้น้ำกับ
แล้วเราก็ไปแช่เย็น
ครับ
แช่ในช่องฟรีซใช่ไหม
น้ำลงตู้เย็น
ความเย็นเข้า
ครับ
อ๋อน้ำดูดความร้อน
อ่า อ่าคราวนี้นะครับ กรณีเนี้ยนะครับการทำน้ำแข็งเนี่ยถือว่าเป็นการดูดความร้อนหรือคายความร้อนครับ
ดู
ค่ะ
คายครับ
คาย ถ้าคายความร้อนออกสู่สิ่งแวดล้อมตัวมันอุณหภูมิจะ
ลดลง
ลดลง นะครับเนาะแต่ถ้าว่าดูดความร้อนก็เหมือนกับเราเอาน้ำเนี่ยนะ
ไปต้ม
ไป
ไม่ต้อง
ต้มใช่ไหมครับบอกว่าน้ำเนี่ยมันดูดความร้อนเข้าไปพอดูดเสร็จปุ๊บมันก็เป็นไงครับ
ร้อน
เออมันก็ร้อนแล้วก็กลายไปเป็นไอ
น้ำเกลือ น้ำเกลือบริสุทธิ์
นะน้ำร้อนขึ้น นะครับ
ไม่ใช่ว่าน้ำเกลือบริสุทธิ์
โอเคไหมครับ ตัวนี้ พอเข้าใจเนาะนะครับ อ่ะมีใครสงสัย
เอ๊
ไม่มี อ่าถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเราก็ทำแบบทดสอบสักเล็กน้อยนะครับสักสิบข้อเนาะ ไม่ได้นัดหมายกันหรอกนะครับ
อ๋อทำได้
โอ้อย่างน้อย
แต่ว่า
แบบ
อันนี้ก็ยังสนุกกว่าไอ้การคำนวณเยอะเลย
อะไรนะครับ
เน้นเยอะเลย
เยอะเลย